ค่ะ จะพาไปดูการแข่งขันเดินวิ่ง PTTGC ระยองมาราธอน สองพันสิบหก ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นอกจากจะส่งเสริมสุขภาพแล้ว ยังมีส่วนร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพิ่มรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วย ไปติดตามจากรายงานค่ะ
การแข่งขันขอเรียนเชิญครับ
ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง
การแข่งขันเดินวิ่งรายการพี
และมินิมาราธอนสิบกิโลเมตรขอเรียนเชิญนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชค
ทีทีจีซีระยองมาราธอนสองพันสิบหก ซึ่งมีขึ้นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่บริษัทพี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือพีที
จังหวัดระยองยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ทีจีซี
แล้วก็หวัง
ร่วมกับจังหวัดระยอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพบ้านเพ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่บ้านเพและเกาะเสม็ด แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดระยอง ซึ่งปีนี้มีนักวิ่งทั้งชาวไทยและต่างชาติ สมัครเข้าร่วมการแข่งขันกว่า ห้าพัน คน ประชาชนที่เข้าร่วมแข่งขันยังได้นำพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มาชูเหนือหัว เพื่อน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะช่วยให้สุขภาพดีจากการออกกำลังกายแล้ว ผู้เข้าแข่งขันจะได้เห็นถึงความสวยงามของชายหาด และวิถีชีวิตของคนระยองตลอดเส้นทางการแข่งขัน อีกทั้งจะช่วยสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นภายในท้องถิ่นอีกด้วย
ครับบริษัท พี ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับ หรือที่เรียกย่อๆว่า PTTGC นะครับ เราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ให้การสนับสนุน PTTGC ระยองมาราธอนเป็นระยะเวลาที่ผ่านมา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เพื่อชาวระยองของเรา ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีการรวมกลุ่มกัน ซึ่งที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ก็มีประชาชนจากหลากหลายพื้นที่นะครับ คนระยองแล้วก็คนในจังหวัดอื่นๆมาร่วมกัน ซึ่งเป็นจำนวนมากถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน คนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับของจังหวัดระยองของเรา เพื่อที่จะทำให้ระยองเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยว แล้วก็เป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งประเทศ
นอกจากนี้ท่านที่ได้มาร่วมกันแข่งขันเนี่ยอาจจะได้เที่ยวชมชายทะเลรวมถึงได้พักผ่อนแล้วก็มาชิมอาหาร ทะเลหลากหลายของเรานะครับ ก็ ปีนี้ประสบความสำเร็จอย่างดี แล้วก็เชื่อว่านะครับเราจะจัดต่อเนื่อง กันต่อไปทุกๆปีนะครับ ท่านที่พลาดปีนี้ปีต่อๆไปก็เชิญมาร่วมนะครับ
นอกจากการแข่งขันเดินวิ่งมาราธอนแล้ว PTTGC ยังจัดส่งเสริมด้านกีฬาต่างๆในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทั้งกิจกรรมการปั่นจักรยาน การแข่งขันฟุตบอล เพื่อเป็นการพัฒนาด้านการกีฬา ส่งเสริมสุขภาพ และสร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน สอดคล้องกับทางจังหวัดระยองที่ต้องการรณรงค์ให้ประชาชนและเยาวชน หันมาสนใจออกกำลังกาย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา พร้อมคาดหวังว่ารายการ PTTGC ระยองมาราธอนจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และเป็นรายการเดินวิ่งรายการใหญ่ระดับประเทศต่อไป ทีมข่าวเศรษฐกิจ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
หมดเวลาของก้าวเศรษฐกิจแล้วนะคะดิฉันธัญมัยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ยังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจเกิดขึ้นในหลายจังหวัดติดตามในรอบรั้วทั่วไทยครับ